ด้วยสรีระของเขานะครับ นี่คือแม่เหล็ก นะครับ นี่ด้วยสรีระของเขาเขาจะพุ่งขึ้นไปอย่างนี้ เวลาน้ำนะ ผมต้องเอาเข้าให้ถูกทางนะครับนี่เข้าทางนี้ เวลาน้ำ เวลามีน้ำเข้าเนี่ยตัวเราก็จะพุ่งขึ้นไป ชนกับ Reed switch นะครับนี่ตัวนี้ นะฮะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนตัวนี้ตัวนี้ เอาด้านหยักนี้เข้านะครับ ด้านนี้เข้าด้านหยักเข้า อุดรูนี้นะครับ เพื่อไม่อุดรูนี้นะ เพื่อไม่ให้แม่เหล็กหลุดออกมานะครับ ใหม่ขั้นตอน ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ตัวเข้าไปใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับ กดลงไปตรงๆคล้ายๆท่อมาต่ออันนี้ก็ได้ ที่นี่ก็ได้ครับที่นี่ก็ตอกได้ นี่ตอก ตอกตรงๆจะได้ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ก็พร้อม ประกอบกับใช้งานแล้วนะครับนี่ เข้าไปอย่างนี้ ใช้ครีมนะครับนี่ครีมนี้ ถนัด ในช่วงต้น แล้วคุณจะอัดแน่นก็ ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ Reed switch เดี๋ยวฝาปิด ก็เป็นอัน อ๋อยังยังไม่เสร็จ น็อตนี้ตัว ท้ายคลิปมีวิธีเอาแม่เหล็กออกนะครับ คือเวลาที่คุณตรวจดูแล้วแม่เหล็กมันพังนะกรณี นี่อย่างตัวนี้นะครับ นี่แม่เหล็กข้างในแตกหมดแล้ว นะครับ วิธีเอาออก ต่อจากนี้สักพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมคันตัวนี้จบ จะออกให้ น็อตอีกตัวครับ นี่ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่น โจเว่น ครับตัวนี้ ยี่ห้อโจเว่น ครับ อันนี้วิธีเช็คนะครับ เดี๋ยวเช็คด้วยมิเตอร์ เอามิเตอร์ไปที่ปุ่มเสียงนะครับนี่สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ปุ่มเสียง ไปตรงนี้ ครับแล้วก็นี่มันไดโอด นี่คือเสียงนะ ลองมาแตะกันดู ถ้าอย่างนี้หมายความว่าสายมันถึงกันนะครับ สมมติคุณไปเช็คสายเนี่ย เนี่ยเช็คสายโลหะ เนี่ยมันจะถึงกัน เข้าใจนะครับ คราวนี้เรามาเช็คสวิตช์ reed switch คู่นี้ ไม่มีเสียงนะครับแต่พอ แม่เหล็กที่อยู่ในนี้ เราเปิดน้ำนี่ที่ทางทางน้ำเข้านะครับ เวลาคุณเปิดน้ำ เปิดน้ำแล้วน้ำพุ่งเข้าไปเนี่ยแล้ว ไอ้แม่เหล็กที่อยู่ในนี้พุ่งกันไป นะฮะพุ่งกันไปไปชน reed switch คราวนี้ reed switch จะต้องต้องต่อนะครับ ลองเช็คดูว่าต่อไหม เห็นไหมครับ พอเราปิดน้ำแม่เหล็กไหลกลับมา แม่เหล็กไหลลงนะ ไหลลง reed switch จะไม่ต่อ นี่เห็นไหมครับ พอเราเปิดน้ำ แม่เหล็กตัวมันเคลื่อนมานี่ตัวนี้ก็จะต้องต้องต่อ นะครับ นี่แหละคือ reed switch ครับ นี่ จบแล้วนะครับตัวนี้พร้อมใช้งาน ก็พร้อมติดตั้ง โจเว่น คราวนี้มาดูวิธีเอาออก วิธีที่คุณจะเอาตัวนี้ออกนะฮะ นี่ จะแม่เหล็กออกคุณต้องตอกตัวนี้ออกนะครับ แม่เหล็กตัวข้างในเนี่ยมันแตกหมดแล้วนี่ คุณส่องดูก็ได้นี่ เลยเป็นเหตุให้เครื่องทำงานนะฮะจุดเสียของเครื่องทำน้ำอุ่นก็คือตรงนี้เองนะครับ นี่แม่เหล็กที่อยู่ในท่อนี่แหละมันแตกเห็นไหมครับนี่มันไม่มีสภาพของการเป็นแม่เหล็กแล้ว ผมจะเอาออกมาครับ ให้เป็นตัวนี้ อืม นี่แม่เหล็กอย่างนี้พังหมดแล้วนะครับคุณตอกไปเลยนะ ตอกให้มันทะลุไปเลยนี่ตอกตอก นะครับนี่ ไปตอกเอาตัวนี้ออกมา ก็จะมีแม่เหล็กออกมาด้วยนะครับ ตอกเลย นี่ฮะ นี่ นี่ครับ นี่คุณเห็นไหมนี่แม่เหล็ก แม่เหล็กหัวจรวดที่ผมให้คุณดูตั้งแต่ต้น ตอนนี้ไม่มีสภาพแล้วนะครับมันแตกหมดแล้ว นี่แหละที่ทำให้เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้เสียนะครับ คุณเปลี่ยนตรงนี้แล้วทุกอย่างจะกลับมานะครับ นี่ครับแล้วก็มี ชิ้นส่วนตัวนี้ ไหนล่ะเมื่อกี้ ที่ตอกออก นะครับตัวนี้ชิ้นส่วนตัวนี้ เก็บไว้นะฮะเวลาเนี่ยตัวนี้คุณก็ทำความสะอาดซะ เอาแม่เหล็กตัวใหม่มาใส่เข้าไป แล้วก็ ตอก เหมือนที่ผมทำตอนต้นคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ช่างไฟยอซอด้วยนะครับจักแปลว่ายัง สวัสดีครับ